ฟันกันอ่าแปรงฟันยังไงคะ
อ่ะ
ให้น้องแปรงเองสิ แปรงฟันเนี่ยพี่ฮูคอยดูนะ
เปิดเปิด
อืมกับพี่ดูพี่หุยแปรงฟัน อ่ะพี่ฮูดูซิ น้องต้องทำอะไรต่อ
ยิงปาก เนี่ย
สะอาดหรือยังอ่ะแปรงให้น้องเลยเหรอ อ่ะเสร็จยัง
แล้ว
เสร็จแล้วแปรงลิ้นหรือยัง
ลิ้นและลิ้น
เออแปรงลิ้นด้วย
และลิ้นอ่ะเออ และลิ้นสูงสูงลงมาอีก ลงมา
อ่ะเสร็จแล้วให้น้องบ้วนปากด้วย
เอาเอาเอาขาลงเหรอ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ค่ะอย่าพึ่งลง
แป๊บนึง
ให้น้องบ้วนปากได้ยังพี่ภู
แป๊บนึงเดี๋ยวแกะไปก่อน
อืมต้องเก็บแปรงก่อน
เว้ย ไทยได้ดูเหมือนแตงปิ้งเลยอ่ะ
<laughs> เออบ้วนปาก
แล้วบอกว่าทำกระสุน
อ่าเหรอต้องบ้วนใส่กระโถนเหรอ
อ่า แล้วเราเราอีกคน
อ่ะหุยไปบ้วนปากพี่หัว
คนปาก
นะคะ
ปาก
ระวังเปียกนะอย่าให้เปียก
ระวังเปียก ระวังเปียก
ยูฮูก็ดูน้องสิ อย่าให้น้องบ้วนปากเปียก
ระวังเปียก หันมาทางนี้หันมาทาง
อืม
บ้วน
บ้วนปุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ระวังเปียกนะ เออ อ่ะพอแล้ว ป่าออกมาได้แล้วค่ะ
เรียบร้อย